รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เกษตรพันล้าน เกษตรพันล้าน
เราต้องคอยวิเคราะห์ยอดขายย้อนหลังอยู่เสมอนะคะ เราจะทำการประมาณการสั่งสินค้าได้อย่างแม่นยำกิติเชิญจ้ะ
เป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับ เราต้องวิเคราะห์ยอดขายวันต่อวันครับ จะได้เตรียมสินค้าเพียงพอต่อการขายครับ
装运港全边交话价。
我可以送一些文件吗？
可以。第二就是装运港全边交话价。
协议书做好了，您在这签名。
谢谢。นวัตกรรมการจัดการเกษตรสามารถเพิ่มพูนผลผลิตทางการเกษตรได้มาก
ถ้าเราวิเคราะห์สภาพอากาศได้ล่วงหน้า ผลผลิตก็จะมีความแม่นยำสูง
ที่ PIM ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติเราลงมือทำจริงทั้งสองด้าน สร้างมืออาชีพด้วยมืออาชีพ PIM
อยากเป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ อยากรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร อยากรู้ว่าตอนนี้มีเครื่องจักรทางการเกษตรอะไรใหม่ ๆ บ้าง อยากรู้ข่าวรู้ข้อมูลทางการเกษตรมากกว่านี้ อยากสุขภาพดีด้วยเกษตร
ปัญหาทั้งหมดไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่คุณหยิบรีโมทกดเลข 76 ดูรายการเกษตรพันล้านทางช่องประมาณชาแนลทุกวันเสาร์เพียงแค่นี้คุณก็จะรู้คำตอบทั้งหมดที่ต้องการแล้วค่ะ
หากเปรียบโลกกว้างเหมือนทะเลที่อยู่ตรงหน้าคุณนี้ และองค์กรคุณเปรียบเสมือนหอยตัวนี้ที่กำลังก้าวออกไปสู่ทะเลอันกว้างไกล แต่ยังไม่มีผู้ช่วยให้ไปถึงจุดหมายที่ต้องการ เราจะเป็นแสงที่คุณมองเห็นนี้ ช่วยนำพาองค์กรคุณไปสู่ความสำเร็จ เพราะบริษัทเราบริษัท TP Convergence จำกัด มุ่งมั่นที่จะพาองค์กรคุณสู่ความสำเร็จแบบพึ่งพากัน เราอยู่ได้ คุณอยู่ได้ งบคุณมีเท่าไหร่ เราทำให้คุณได้ในแบบที่คุณต้องการ ด้วยบริการด้านการตลาดครบวงจร ประชาสัมพันธ์ โฆษณา การตลาด ตัดต่อวิดีโอ Presentation งานออกแบบสิ่งพิมพ์ทุกรูปแบบ งานพิมพ์ทุกชนิด รวมถึงการผลิตของพรีเมียม ไอเดียเก๋ไก๋ ทุกอย่างขอให้คุณนึกถึงเรา TP Convergence พร้อมจะช่วยให้องค์กรคุณสู่ความสำเร็จ บริษัท TP Convergence จำกัด โทร 026919306 หรือ 0818136009 www.tpconvergence.com
เกษตรพันล้าน
ช่วงเกษตรทอล์ค
สำหรับสัปดาห์นี้เรามาติดตามช่วงเกษตรทอล์คต่อจากสัปดาห์ที่แล้วกันนะคะ
สวัสดีค่ะ รายการเกษตรพันล้านนะคะ กับดิฉันทัศนีอัครทัตตะนะคะ ทุกวันนี้เนี่ย สังคมเราหรือว่าคนไทยชาวนาต่างๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาในการซื้อขายข้าวผลผลิตของตัวเองว่าไม่ได้คุณภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้เราเลยมีเครื่องตรวจคุณภาพนะคะของบริษัทแอสตราเจนนะคะมาแนะนำกันว่าเครื่องนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะมาพบกับดร.เบิร์นนะคะฮาสเตอร์นะคะ แล้วก็เภสัชกรหญิงวรรณรัตน์สิริอาภาเศรษฐ์นะคะ เป็นล่ามแปลของเราในวันนี้
เครื่อง NIR ที่สามารถจะวัดส่วนประกอบของอาหารเนี่ยได้อย่างมีค่าที่ถูกต้องอะค่ะเพราะว่ามีส่วนของส่วนประกอบด้านในที่เป็นส่วนของ optic ที่ทำหน้าที่ได้อย่างดีอะค่ะค่ะมิสเตอร์เบิร์นก็บอกว่า sample ที่สามารถวัดได้เนี่ยมีหลากหลายมากเลยนะคะ อย่างเช่นของเกษตรกรในประเทศไทยอย่างที่วัดได้เลยก็คือพวก corn ก็คือพวกข้าวโพดนะคะ ข้าวถั่วเหลือง บาเล่ wheat นะคะ หรือว่าจะเป็นส่วนประกอบอย่างอื่น อย่างเช่น ถ้าเกิดไปทางอุตสาหกรรมอื่นๆนะคะ อุตสาหกรรมอาหารสัตว์ ไก่ปีกไก่อย่างเงี้ยค่ะเราก็วัดได้ เนื้อนม ชีส เราวัดได้หมด ทางทั้ง farmer นะคะ หรือว่าผู้รับซื้อเนี่ยจะได้รับประโยชน์จากเครื่องนี้นะคะมิสเตอร์เบิร์นก็ยกตัวอย่างอย่างง่ายๆว่า อย่างเช่นเวลาเราไปขายของนะคะเราไปขายข้าวเนี่ย เราก็อยากรู้ว่า เขาเรียกว่าอะไรคะเงินที่เราได้จากมาเป็นค่าตอบแทนจากข้าวที่เราขายเนี่ย มันเป็นเงินที่เหมาะสมหรือเปล่า เพราะอย่างที่ทราบว่าเวลาขายข้าวเนี่ยมันก็จะขึ้นกับปริมาณของ moisture ปริมาณความชื้น ถ้าความชื้นมาก อาจจะขายได้ราคาต่ำกว่า ถ้าราคาความชื้นน้อยเนี่ยก็อาจจะขายได้ราคาสูงกว่า ทีนี้ทำยังไงที่เราจะรู้ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดเกษตรกรไปขายใช่ไหมคะ ทางโรงสีก็จะไปทำเป็นการวัดเองอย่างเงี้ยค่ะ ของเครื่องรุ่นนี้ก็คือเครื่องรุ่นนี้เนี่ยมี2โหมดนะคะในเครื่องเดียวกัน ก็คือทั้ง Reflectance แล้วก็ Transmission Mode เครื่องรุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.6 ล้านนะคะ ตัวเครื่องก็ทำจากอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็เครื่องเนี่ยสามารถแข็งแรงทนทานมากค่ะ จากที่ประเทศเยอรมันเขาขายให้ลูกค้าก็อยู่เป็นประมาณถึง 20 ปีเลย แล้วก็ส่วนเรื่องของ service เนี่ยลูกค้าเนี่ยไม่ต้องกังวล เพราะว่ามีส่วนเดียวเองที่ลูกค้าที่จะต้องเปลี่ยนก็คือหลอดไฟ ซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถจะทำได้ง่ายก็แค่มีscrewdriver เหมือนที่เขาบอกว่าใครขันน็อตสกรูได้ก็เปลี่ยนเครื่องนี้ได้ไปเลยนะคะ
ค่ะก็เรียกว่าเครื่องนี้ได้ประโยชน์มากสำหรับเกษตรกรแล้วก็อีกอย่างคือพกพาไปไหนมาไหนได้ง่ายได้สะดวกด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะก็สามารถยกได้เองเลยค่ะแล้วก็แบบแข็งแรงทนทานมากอยู่ใน field แบบอยู่แบบ ไม่ต้องแบบที่แอร์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่แข็งแรงทนทานมากเลย
ค่ะเพราะว่าแข็งแรงเพราะว่าเราใช้อลูมิเนียม
ใช่ค่ะอลูมิเนียมทั้งหมดแล้วก็เป็น handmade ทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะเราเห็นประโยชน์ของเครื่องนี้มาเยอะแยะมากมายอยากจะทราบที่มาของบริษัทบ้างว่า
ค่ะ ค่ะ
ที่มาของบริษัทนี้ มีเกิดขึ้นได้ยังไงประวัติของที่นี่เป็นยังไงบ้างช่วยเล่าให้ฟังคร่าวๆนิดนึงค่ะ
ค่ะ Well, can you introduce the Absalagen history? Yes.
Yes. Absalagen, our company here in Bangkok, is a joint venture of between Germany, a German company, and a Thai company. So we are very much focused on very technical aspects in the field of, with this machine, agricultural research, product quality control. We do have, however, also other areas where we are going into very specific fields in life science research, which can be done in universities, in other, governmental laboratories, where we have kits and products for researchers to do, very detailed research on genomes, on proteins, and so on. We do represent also other companies from the United States when it comes to sequencing of DNA, very hot topic and very interesting topic for clinics, and we have storage devices. So we are very much a company who is technically skilled and is either developing already its own products, or we are partnering and working together with partners from outside the country and representing them here in Thailand.
ค่ะ ดรเบิร์นก็พูดถึงประวัติความเป็นมาคร่าวๆนะคะของแอปสลาเจนว่าเป็นบริษัทที่ร่วมทุนระหว่างไทยนะคะกับเยอรมันนะคะ ทางบริษัทเนี่ยก็มีโฟกัสนะคะในด้านการที่จะมุ่งมั่นพัฒนาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาวงการ research วงการวิจัยบ้านเรา แล้วก็วงการเกษตรกรรมบ้านเราด้วย ทีนี้ก็ Product ที่เอาเข้ามานะคะขายในประเทศไทยก็จะมีหลากหลายมากนะคะ ทั้ง Product ที่ใช้ในห้องงานวิจัยนะคะ หรือว่าจะเป็น Product ที่ทางด้านเกษตรกรรม ก็คือว่ารวมหมดเลยตั้งแต่อนุภาคเล็กๆ พวก DNA เราจะพัฒนาตั้งแต่ส่วนเล็กๆ ไปถึงใหญ่ก็คือพวก agriculture พวกข้าวไปเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าพอได้ฟังประวัติความเป็นมาของบริษัทนี้แล้วทำให้ยิ่งเชื่อมั่นในคุณภาพของ
ค่ะ ค่ะ
Product ตัวนี้มากยิ่งขึ้นนะคะค่ะใครที่สนใจก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะสำหรับเกษตรกรที่ ฟังแล้วหรือว่าดูชมแล้วสนใจ
อืม
อยากจะซื้อเครื่องนี้ อยากจะฝากถึงเกษตรกรนิดนึงเกี่ยวกับเครื่องนี้ค่ะว่า ยังไงอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
ค่ะ
Can you leave a message for the audience and all how to contact us if they interest to buy this instrument? Yep.
Yes, sure. <laughs> Our company, Absalagen, is here located in Bangkok. You find us on the internet. You're highly welcome to call us, to visit us here in the office, or we visit you out in your home base, and we can discuss whatever you're interested in to measure, and we will work with you together to find the right instrument. It might be that one or another one. Please call us, feel free. We are happy to receive your calls.
ค่ะก็มิสเตอร์เบิร์นบอกว่าสามารถก็คือออฟฟิศของ Absalagen เนี่ยก็คือตั้งอยู่ที่กรุงเทพนะคะอยากจะมาติดต่อที่กรุงเทพอาคารศรีจุลทรัพย์หรือว่าโทรมานะคะขออนุญาตโทรมาที่เบอร์โทร 026138303 นะคะมีปัญหาอะไรอยากให้เราตอบคำถามหรือว่าอยากให้เราออกไปเจอท่านลูกค้านะคะที่ field ได้หรือว่าที่โรงงานที่ลูกค้าอยู่ได้เรายินดีไปค่ะใช่ค่ะแล้วก็เรามีเว็บไซต์นะคะ www.absalagen.com นะคะก็ลูกค้าสามารถเข้ามา visit หรือว่าจะมาอีเมลได้เลยค่ะ
ค่ะก็เรียกว่าประโยชน์ครบถ้วนเลยทีเดียวนะคะใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่คุณหญิงเนี่ยบอกไปเมื่อสักครู่ได้หรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดตามเว็บไซต์ที่บอกไปได้เช่นกันนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลย
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะที่สละเวลามาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ Thank you very much
ค่ะ
Thank you. It's my pleasure.
โอเคสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
Thank you.
เกษตรพันล้าน
นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของอาหารเสริมพืช ปลอดสารพิษ ปลอดสารเคมี 100%มีฤทธิ์เป็นด่างละลายน้ำได้ ด้วยสารประกอบอินทรีย์ที่เกิดจากโมเลกุลของสารหลายชนิดรวมตัวกัน เช่น humic acid ไม่น้อยกว่า 50% โพแทสเซียมไม่น้อยกว่า 60% สารผสมเข้มข้นของสารประกอบคาร์โบไฮเดรตหลายชนิด กับธาตุอาหารเสริมในรูปแบบของสารดีเล็ก ช่วยเพิ่มแป้งและน้ำตาลพืชได้โดยตรง ปรับสภาพดินเหนียวให้คลายตัวออกทำให้ดินโปร่งร่วนซุย น้ำและอากาศถ่ายเทสะดวกทำให้ดินดูดซับแร่ธาตุได้ดี รากพืชแผ่ขยายได้ง่าย พืชเจริญเติบโตสมบูรณ์แข็งแรง ฟื้นตัวเร็ว โทรสั่งซื้อตอนนี้เลยนะครับ แล้วคุณจะพบกับมหาศาลอาหารทางการเกษตรด้วยตัวคุณเอง โทรเลย โทรเลย
U Junction Magazine บันไดสู่ความสำเร็จ สื่อนิตยสารการศึกษารายเดือนแจกฟรีแนวใหม่ ที่มีทั้งกิจกรรมแวดวงการศึกษาและกิจกรรม CSR เพื่อเยาวชน แนวไลฟ์สไตล์ สามารถอ่านได้ทั้งรูปแบบรูปเล่ม และอีบุ๊ก โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ www.ujunction.com เพียงแค่นี้คุณก็สามารถอ่าน U Junction ได้ง่ายนิดเดียว
เกษตรพันล้าน
ช่วงเทคโนโลยีเกษตร
ช่วงเทคโนโลยีเกษตรวันนี้ เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับเครื่องให้ความร้อนแบบไดอิเล็กตริกสำหรับฆ่ามอดข้าว และเครื่องให้ความร้อนแบบไดอิเล็กตริกสำหรับฆ่ามอดข้าวกับโรงสีขนาดใหญ่ และขนาดชุมชน เป็นผลงานของ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชาญชัย ทองโสภา หัวหน้าโครงการ ซึ่งได้รับเงินทุนวิจัยจากสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชน หรือสวก.เอาเป็นว่าเราไปฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
งานนี้เป็นตัวอย่างความสำเร็จอันหนึ่งของงานวิจัยบ้านเราที่ จริงๆงานวิจัยที่มีการคิดค้นค้นคว้ากันมา เราต้องการให้มีการเอามาใช้ประโยชน์ให้ได้ อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งที่มีการพัฒนาเครื่องฆ่ามอด โดยใช้ ทางวิทยาศาสตร์ใช้เกี่ยวกับความร้อนเขาใช้เรียกว่าอะไรนะไดอิเล็กทริกซึ่งตัวเนี้ยมันไม่ต้องใช้สารเคมีไม่มีสารตกค้างซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสวก.กับทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีแล้วก็ได้ทุนมาจากสวทช.นะครับ
ทุนจากวช.
จากวช.เอามาใช้ในการวิจัยกลุ่มข้าวโดยเฉพาะเลยแล้วตัวอย่างของความสำเร็จอันนี้ที่ทางอาจารย์ชาญชัยซึ่งเป็นนักวิจัยที่ประสบ ความสำเร็จในการวิจัยตัวนี้เนี่ย เอามา รับทุนจากทางสวก.นี่แหละแล้วก็ไปใช้ในการคิดค้นวิจัยจนสำเร็จพอสำเร็จแล้วเนี่ย ธุรกิจข้าวบ้านเราเนี่ย สามารถถ้าตัวนี้เอาไปใช้เนี่ยมันสามารถลดการสูญเสียและเพิ่มโอกาสทางการตลาดได้เยอะ วันนี้เนี่ย เป็นเรื่องของการเซ็นสัญญา เป็น จุดริเริ่มของการบุกเบิกบริษัท ยูเรกาดีไซน์ซึ่งจริงๆเขาอยู่ในวงการออกแบบรถยนต์ เขาเห็นโอกาสของการที่จะมาทำธุรกิจตัวนี้ก็เลยเข้ามาเป็น คู่สัญญากับทางสวก.นะครับ ก็เลย วันนี้จ่ายเงินงวดแรกตามสัญญา เกี่ยวกับเงินค่าวิจัยให้กับทางสวก.แล้วก็ได้รับ แนวคือภายใต้สัญญาเนี้ยเขาจะไปขยายผลในการจะผลิตทางธุรกิจ ในการที่จะไปจำหน่ายต่อไปนะครับ จริงๆในเรื่องนี้เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยเรื่องการส่งออกข้าวเนี่ย ตลาดที่เราส่งส่วนใหญ่เนี่ย จะเริ่มให้ความสำคัญกับในเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของสุขภาพนี่ระบบเดิมที่ใช้เรื่องของเมทิลโบรไมด์ เรื่องของระบบการลมเนี่ยต้นทุนก็เรื่องต้นทุนก็สูงอยู่แล้วเพราะว่ามันต้องทำตลอด ไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวลมแล้วจบกันแล้วสองคือเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของสุขภาพนี่ก็มีข้อกังวลเกี่ยวกับเรื่องของสารตกค้าง นะครับ มันต้องมีช่วงเวลาในการที่จะต้องแก้ไขปัญหาให้มันสูญสลายไปตามธรรมชาติเนี่ยนี้ก็เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่อง มูลค่าทางเศรษฐกิจเหมือนกันแต่ถ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยเอาเข้ามาใช้ประโยชน์เนี่ยมันสามารถที่จะทดแทน แล้วก็ขณะนี้เนี่ย ศักยภาพเดี๋ยวต้องถามอาจารย์ ศักยภาพเนี่ยมีสามารถ apply ประดิษฐ์ออกมาได้หลายแบบเท่าที่ทราบเนี่ยคือ สามารถ
เป็นสายพานก็ได้
ที่เป็นสายพานก็ได้เป็นตรงออกมาบรรจุถุงก็ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือผู้บริโภคเนี่ยเรามุ่งเน้นถ้าสมมติในประเทศเนี่ยนะกลุ่มลูกค้าเป้าหมายประเภทที่ซื้อไปบริโภคในส่วนใหญ่ไม่ซื้อไปเยอะๆหรอกจะเป็นบรรจุถุง ขนาดย่อมๆเนี่ยทีนี้การบรรจุถุงที่ว่าเนี่ยถ้าใช้เครื่องฆ่ามอดดังกล่าวเนี่ยไปติดอยู่ที่บริเวณเครื่องบรรจุเนี่ย หรือที่โรงสีมันก็สามารถที่จะฆ่ามอดตรงนั้นเนี่ยเพราะเท่าที่ฟังอาจารย์เขาอธิบายเนี่ยมอดเนี่ยบางทีมันไปอยู่ในตัวเม็ดข้าว ลมบางทีไม่ตาย มันต้องรอเวลาที่มันออกมาแต่ว่าด้วยเครื่องนี้ใช้ฆ่าด้วยความร้อน มันก็จะสามารถที่จะ ขจัดได้หมดนะครับ แล้วมันจะช่วยในเรื่องการแข่งขันโอกาสทางการตลาดในการจะแข่งขัน ส่งออกไปยังประเทศต่างๆเนี่ย ด้วยเทคโนโลยีนี้เนี่ยจะทำให้ข้าวไทยเนี่ย มีคุณภาพแล้วก็เหนือกว่าคู่แข่ง นะครับ คงเป็นเรื่องของการส่งเสริมนะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องของธุรกิจ แต่ว่าผมก็ได้คุยกันอยู่ เรื่องโรงสีใหญ่อันนั้นเขาก็ตัดสินใจเขามีทุนการตัดสินใจที่คุ้มทุนเนี่ยคิดว่าเขาสามารถที่จะเลือกเข้าถึงในเครื่อง ตัวนี้ได้อยู่แล้วแต่ในส่วนของกระทรวงเกษตรเองเนี่ย เราพบว่าโรงสีขนาดกลางหรือขนาดเล็กเนี่ยประเภทโรงสีชุมชนเนี่ยขณะนี้เนี่ยมีอยู่มากกว่า 38,000 โรง ตรงเนี้ยถ้า สามารถที่จะเข้าถึงเทคโนโลยีตัวนี้ โรงสีดังกล่าวก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการที่จะผลิต สินค้าหรือเรื่องข้าวถุงหรือข้าวที่มีคุณภาพออกมาได้มากขึ้นซึ่งตรงนี้ก็ได้ คิดอยู่ว่าจะให้ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ เข้ามาศึกษาหรือมา จับมือกับทางสวก.เอาไปขยายผลแต่ก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมเป็นหลักนะครับ
ก่อนอื่นต้องบอกในฐานะที่อยู่ฝ่ายนักวิจัยนะครับว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ทางสวก.กับยูริก้าได้ลงนามกันครั้งนี้แปลว่าบริษัท ที่จะผลิตเครื่องจักรกลเนี่ยเขาเชื่อในนักประดิษฐ์หรือนักวิจัยของเรานะครับวิธีการทำงานก็คือว่าเราจะใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับที่จะไปสร้างความร้อนจนพวกศัตรูพืชเนี่ยโดยเฉพาะข้าวสารก็คือพวกมอดเนี่ยมันตายแล้วก็ไอตัวอ่อนที่อยู่ในเม็ดข้าวสารหรืออะไรก็ดีก็จะเมื่อถูกความร้อนก็จะตายไปด้วยผิดกับถ้าใช้สารเคมีที่เราใช้เมทิลโบรไมด์ในการอบ เราผู้บริโภคนี่จะเกรงจะกลัวว่ามันมีสารเคมีหลงเหลือเจือปนอยู่หรือไม่กับทั้งอาจยิ่งทำบ่อยครั้งบ่อยคราวเข้าเรายิ่งระแวงเรายิ่งกลัวนะครับ ถามว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เราใช้นั้นมันยังแฝงอยู่ในเม็ดข้าวหลังจากที่เราฆ่ามอดไปแล้วหรือไม่เนี่ยไม่ได้แฝงอยู่ฮะเหมือนกับเราเดินออกไปกลางแดดฮะอันนั้นก็เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าลักษณะหนึ่งเวลาเราเข้าร่มหรือว่าไม่ได้อยู่กลางแดดแล้วเนี่ยไอ้เจ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคือแดดก็ไม่ได้ตามเราหรือว่าแฝงอยู่ในตัวเราชั้นใดก็ชั้นนั้นนะ ข้าวสารที่ฆ่าโดยระบบที่เราจัดการที่ดร.ชาญชัยกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีกับสวก.จัดการนั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีพิษมีภัยผู้บริโภคสบายใจได้ครับ
น่าเสียดายที่ช่วงเทคโนโลยีเกษตรหมดเวลาซะก่อน ติดตามชมต่อในสัปดาห์หน้านะคะ
เกษตรพันล้าน
ปัญหาเกษตรกรไทยที่ผ่านมา ปุ๋ยแพง ปุ๋ยเกรดเอกระสอบละเป็นพัน ใช้ได้แค่ไร่เดียว น้ำหนักมากแบกไม่ไหว ค่าขนส่งแพง ต้องจ่ายคนหว่านปุ๋ยกระสอบละ 50 บาท เป็นหนี้เป็นสินมากมาย ด้วยนวัตกรรมทางการเกษตรนาโนแท้ ซุปเปอร์กรีนนาโน 1 แคปซูล เทียบเท่าปุ๋ยเกรด A 2 กระสอบ 100 กิโล ใช้กับนาข้าว พืชผัก สวนครัว และดอกไม้ ผสมน้ำ 80-200 ลิตร ใช้ได้ 2-4 ไร่ ยางพารา มัน อ้อย ปาล์ม และผลไม้ ผสมน้ำ 60 ลิตร ใช้ได้ 1-2 ไร่ เป็นมหาศาลอาหารทางการเกษตร ใช้เพียงตัวเดียวก็สามารถปรับปรุงดิน เร่งราก เร่งผล เร่งแป้ง เร่งน้ำตาล ดึงช่อ แตกกอ ผลดก ดูดซึมเร็ว ทนแล้ง ทนหนาว ไล่เพี้ย ไล่แมลง และหอยเชอรี่ 1 แคปซูลเพียง 150 บาทเท่านั้น โปรดระวังของลอกเลียนแบบของแท้ ต้องแคปซูลสีเขียวเข้ม พิมพ์คำว่าบริษัท Yes We Can Do แคปซูลนาโนเท่านั้น โปรโมชั่นพิเศษ 10 แคปซูล ราคา 1,500 บาท 20 แคปซูล ราคา 2,000 บาท แถมฟรีอีก 5 แคปซูล 120 แคปซูล ราคา 7,000 บาท ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ โทรสั่งซื้อตอนนี้เลยนะครับ แล้วคุณจะพบกับมหาศาลอาหารทางการเกษตรด้วยตัวคุณเอง โทรเลย โทรเลยครับ
ปุ๋ยแคปซูลซุปเปอร์กรีนอีเขียวนาโนเยี่ยม
หากเปรียบโลกกว้างเหมือนทะเลที่อยู่ตรงหน้าคุณนี้ และองค์กรคุณเปรียบเสมือนหอยตัวนี้ที่กำลังก้าวออกไปสู่ทะเลอันกว้างไกล แต่ยังไม่มีผู้ช่วยให้ไปถึงจุดหมายที่ต้องการ เราจะเป็นแสงที่คุณมองเห็นนี้ ช่วยนำพาองค์กรคุณไปสู่ความสำเร็จ เพราะบริษัทเราบริษัท TP Convergence จำกัด มุ่งมั่นที่จะพาองค์กรคุณสู่ความสำเร็จแบบพึ่งพากัน เราอยู่ได้ คุณอยู่ได้ งบคุณมีเท่าไหร่ เราทำให้คุณได้ในแบบที่คุณต้องการ ด้วยบริการด้านการตลาดครบวงจร ประชาสัมพันธ์ โฆษณา การตลาด ตัดต่อวิดีโอ Presentation งานออกแบบสิ่งพิมพ์ทุกรูปแบบ งานพิมพ์ทุกชนิด รวมถึงการผลิตของพรีเมียม ไอเดียเก๋ไก๋ ทุกอย่างขอให้คุณนึกถึงเรา TP Convergence พร้อมจะช่วยให้องค์กรคุณสู่ความสำเร็จ บริษัท TP Convergence จำกัด โทร 026919306 หรือ 0818136009 www.tpconvergence.com
U Junction Magazine บันไดสู่ความสำเร็จ สื่อนิตยสารการศึกษารายเดือนแจกฟรีแนวใหม่ ที่มีทั้งกิจกรรมแวดวงการศึกษาและกิจกรรม CSR เพื่อเยาวชน แนวไลฟ์สไตล์ สามารถอ่านได้ทั้งรูปแบบรูปเล่มและอีบุ๊ก โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ www.ujunction.com เพียงแค่นี้คุณก็สามารถอ่าน U Junction ได้ง่ายนิดเดียว
เราต้องคอยวิเคราะห์ยอดขายย้อนหลังอยู่เสมอนะคะ เราจะทำการประมาณการสั่งสินค้าได้อย่างแม่นยำ กิติเชิญจ้ะ
เป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับ เราต้องวิเคราะห์ยอดขายวันต่อวันครับ จะได้เตรียมสินค้าเพียงพอต่อการขายครับ
装运港全边交画架。
我可以送一些文件吗？
可以。第二就是装运港船边交画架。
协议书做好了，您在这签名。
谢谢。
นวัตกรรมการจัดการเกษตรสามารถเพิ่มพูนผลผลิตทางการเกษตรได้มาก
ถ้าเราวิเคราะห์สภาพอากาศได้ล่วงหน้า ผลผลิตก็จะมีความแม่นยำสูง
ที่ PIM ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติเราลงมือทำจริงทั้งสองด้าน สร้างมืออาชีพด้วยมืออาชีพ PIM
อยากเป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ อยากรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร อยากรู้ว่าตอนนี้มีเครื่องจักรทางการเกษตรอะไรใหม่ๆบ้าง อยากรู้ข่าวรู้ข้อมูลทางการเกษตรมากกว่านี้ อยากสุขภาพดีด้วยเกษตร
ปัญหาทั้งหมดไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่คุณหยิบรีโมทกดเลข 76 ดูรายการเกษตรพันล้านทางช่องประมาณชาแนลทุกวันเสาร์เพียงแค่นี้คุณก็จะรู้คำตอบทั้งหมดที่ต้องการแล้วค่ะ
เกษตรพันล้าน
ช่วงสีสันเกษตร
สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติหรือวช.จัดงานแถลงข่าววช.นำนักวิจัยและนักประดิษฐ์ไทยคว้ารางวัลเหรียญทองเกียรติยศจากการประกวดที่กรุงเจนีวาประเทศสหพันธรัฐสวิส ณ ห้องประชุมจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติโดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์สุทธิพรจิตมิตรภาพเลขาธิการคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติเป็นประธานในพิธีซึ่งครั้งนี้ได้มีนักวิจัยและนักประดิษฐ์ไทยจาก 17 หน่วยงานผลงาน 69 ผลงานเข้าร่วมแสดงนิทรรศการและประกวดผลงานในงาน 43rd International Exhibition of Invention of Geneva ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 15-19 เมษายน 2558 ณ กรุงเจนีวา ประเทศสหพันธรัฐสวิส โดยมีนักวิจัยและนักประดิษฐ์จากทั่วโลกเข้าร่วมประกวดและแสดงผลงานทั้งในระดับประเทศและนานาชาติมากกว่า 1,000 ผลงาน มีประเทศเข้าร่วมกว่า 50 ประเทศ ซึ่งหนึ่งในนักวิจัยและนักประดิษฐ์ไทยที่ได้รับรางวัลเหรียญทองคือผลงานของนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยบูรพาผลงานชื่อโคมไฟ LED ระบบสมองกลฝังตัวสำหรับเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์ปะการังซึ่งได้กล่าวถึงเครื่องที่ได้รับรางวัลนี้